คนเฮ้ยบ้านมันคนสวน
ไม่ใช่
ใช่แรม
อะไรนะ
แรม
แรม
แรมไหมแรม คุณนกอยู่ไหม แรม
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
พี่นกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย มายังไงอ่ะ
ปีนมาครับพี่
ประตูมีนะ ไม่เข้าทางประตู
ผิดคอนเซ็ปต์ครับ พี่นกทำอะไรอยู่ครับ
ซักผ้าอยู่ค่ะ
ผมว่าภาพนี้น่ารักนะครับพี่นกหญิงพี่นกชายนะครับ
ไม่ใช่
หน้าเหมือนมาก
ลูกชายไง
หน้าเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
น้องกัน
หน้าเหมือนเป๊ะหน้าเหมือนเป๊ะเลยตกใจเลยทำสวนกัน
ค่ะ
ทำไมฮะชอบทำสวนกันเหรอครับ
ชอบค่ะนี่รื้อมา3 รอบแล้วค่ะ
ผมบอกพี่นกว่าหนุ่มเพิ่งไปเรียนมาเลยฮะวิธีการทำสวน
เรียนจากสวน
ไปเรียนกับพี่ดุ๊กคาริเดชมา
อ๋อ
ได้โดยตรง
จริงไหมว่า
หน่อยสิ หน่อยจะได้เวลาใครเจอทำไมแล้วบอกนี่ฝีมือหนุ่มกรรชัย
นี่ทำให้พี่นกเลยวันนี้
เหรอฮะ
แล้วพี่นกชายฮะช่วยทำไหมฮะสวน
น้องชายไม่ค่อยอะค่ะ
ลูกชายคนนี้ไปกำกับละคร
อ๋อมาเฟียที่รัก
ผู้จัด
ครับผมพี่นกคิดยังไงกับละครเรื่องนี้ครับ
คิดเรื่องอะไรคะ
มาเฟียที่รัก
ไม่ได้คิดอะไรเลย
รอลุ้นอยู่ใช่ไหม
ทำไม
รอลุ้นอยู่น้องกันแล้วครับพี่คุณพ่อครับไปเป็นผู้จัด ก็เหมือนแม่
ไม่คิดอะไรเลย
ครอบครัวนี้เขาดีเขาสนับสนุนกันเลย
พี่ครับ
เสาร์อาทิตย์
ไอ้นี่ต้นอะไร
ยก
พี่ฮะ ไอ้นี่ต้นอะไรครับ
เดี๋ยวเขาพัง
นี่มันเป็นรากเอาขึ้นสิ
อ๋อ
โอ้สวยนะ
เนี่ย
ใจหายวาบนะ
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักไม่เมื่อกี้คิดว่าเขาห่อต้นมาอย่างนี้
ไม่ใช่ ก็คือออกมา
นี่แล้วบอกไหนไปเรียนเนี่ยเสียชื่อเนี่ย
เขาฟอร์ม
ดุกสอนมาต้องบอกว่าต้องดูรากแก้วก่อน
ไม่เนี่ย
พี่นกมาพี่นกมา
ตอนไหนพี่นกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผมไม่ได้สอนมัน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ผมไม่ได้สอน
นี่ตัวเสียชื่อขนาดนี้เลยเหรอครับ
นี่หักเลยอ่ะ
ดูดิ
สวยสวยแล้ว
นี่แหละฮะถือเป็นศิลปะของต้นไม้คุณดุก
นี่สวนเนี่ยคุณพานุเดชก็เป็นคนออกแบบนะ
สวนแบบนี้นะฮะคิดเงินหรือเปล่าเนี่ย
คิดสิ
คิดเงินด้วยฮะทำไมต้นไม้กล้าร้อนขนาดนี้พานุเดช
มันเป็นสไตล์ใหม่
ช่วงนี้เบรกโฆษณา
เดี๋ยว
ได้หนูมันก่อน
กันทำไมกันทำอย่างนี้ ไม่ยอม
ตีท้ายครัว